สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้ก็พาเลาะอีกแล้วนะจ้าเลาะบนถนนหมายเลขสิบสองจาก เขาค้อมุ่งหน้าสู่อำเภอวังทองพิษณุโลกนะคะแต่ตีจะไปเนินมะปรางเนาะไปเนินมะปรางนะคะอำเภอเนินมะปรางก็ขึ้นกับจังหวัดพิษณุโลกเหมือนกันนะคะ แต่ก่อนไปถึงพิษณุโลกตีเองก็จะอัปเดตบนเส้นทางหมายเลขสิบสองให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูได้ชมกันกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะแดดยังไม่แรงแต่บรรยากาศดีดีนะคะดูทิวทัศน์ธรรมชาติเขียวสะอุ่มนะคะปลายฝนต้นหนาวนี้บนถนนหมายเลขสิบสองนี้บอกได้เลยว่าใครผ่านมาแล้วจะว้าวมากๆเลยนะคะบรรยากาศดีๆช่วงระยะ อ่าเขาเรียกว่าตั้งแต่ เขาค้อก็แล้วกันเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านบอกได้เลยว่าวิวสวยมากๆนะคะแต่ละเส้นทางนะคะโดยเฉพาะเส้นทางนี้เนาะเส้นทางหมายเลขสิบสองนี้เป็นเส้นทางที่มีวิวสวยงามมากๆนะคะตอนนี้เนาะตีเองก็ออกแกมาจากเขาค้อแล้วนะคะก็จะมุ่งหน้าผ่านอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกแล้วล่ะค่ะอีกประมาณสักห้าสิบกว่าโลได้นะคะ ถึงจะถึงอำเภอวังทองนะคะแต่ก่อนจะไปถึงที่โน้นก็นี่แหละค่ะวิวทิวทัศน์ธรรมชาตินะคะความเจริญของถนนเมืองไทยโค้งซ้ายโค้งขวาโค้งแล้วโค้งอีกนะคะนี่แหละค่ะขับรถก็ต้องระมัดระวังเนาะซึ่งวันนี้นะคะตีจะอัปเดตอะไรรู้ไหมคะว่าตีจะพาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านมาดูมาชมแล้วก็จะพามนุษย์ถ้ำบางคนเนาะมาดูมาชมว่าอยู่ประเทศไทยไม่ใช่มีแค่สะพานลอย คนเดินข้ามนะคะสะพานลอยถ้าพูดถึงสะพานลอยอุ้ยนับไม่ไหวแล้วค่ะพัดสะพานลอยอยู่ประเทศไทยนะคะเฉพาะเท่าที่ตีจำได้อยู่อำเภอแก้งคอเฉพาะอำเภอเดียวก็ อ่าประมาณสาม สามสะพานลอยแล้วนะคะแต่ว่า วันนี้ตีจะพามาดูสะพานลอย ที่ว่าเขาเรียกว่าสะพานลอย สัตว์ข้ามอะค่ะเนาะสัตว์ข้ามซึ่งเพื่อนสร้างไว้นะคะไม่ใช่ให้แค่คนข้ามนะคะสะพานลอยนี้ข้ามได้เฉพาะสัตว์เนาะซึ่งหลายๆคนขับรถผ่านไปผ่านมาอาจจะเข้าใจผิดว่าเออสะพานนี้แบบไม้เหล็กนี้ที่ว่ากั้นอยู่ตรงนี้ เป็นเหล็กกั้นวัดความสูงอะไรอย่างนี้เนาะนะคะข้างหน้าเห็นไหมคะโอ้เจออ่าเพื่อนร่วมทางนะคะโบกมือใส่กันด้วยค่ะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะอันข้างหน้าเนี่ย พี พี เอฟ ซี เห็นไหมนะคะเพิ่นเขียนว่าสะพานให้สัตว์ข้ามนะ ขับรถผ่านมาคราวก่อนตีก็ไม่ค่อยได้สังเกตหรอกนะคะคราวก่อนซึ่งตีได้มีคลิปไว้อยู่นะคะ คราวก่อนที่ตีมาพิษณุโลกครั้งแรกตีเองก็ไม่รู้ว่าเป็นสะพานอะไรนะคะ จนแฟนตีบอกว่าเป็นสะพานลอยให้สัตว์ข้ามนะ อยู่ที่เมืองไทยยอมรับนะคะ คนไทยใจดีมากๆนะคะ คำนึงถึงทุกชีวิต ถ้าพูดตามตรงก็คือทุกชีวิตมีค่าไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์เนาะ ทุกชีวิตมีค่ามีความหมายทั้งนั้น ใครๆก็รักชีวิตของตัวเองเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นคนนะคะ มีหัวจิตหัวใจเหมือนกันเนาะ มีความรู้สึกเจ็บปวดเหมือนกันนะคะ นั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะ คนไทยนี่แหละค่ะ นิสัยของคนไทยนะคะ เข้าใจถึงทุกสิ่ง หรือบางคนอาจจะเข้าใจว่า เออ เป็นไม้เขาเรียกว่าเหล็กกั้นวัดความสูงไม่ให้รถบรรทุกของทุกของบรรทุกใส่ของหนักสูงเกินไป อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุ อันนี้ก็อาจจะถูกเหมือนกันเนาะ นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็คือแต่ก่อนตีก็เข้าใจแบบนี้นะ แต่ก่อนนะตีก็เข้าใจว่าเออเพิ่นใส่กั้นความสูง แต่ที่จริงเห็นแล้วอ่านแล้วนะคะ เห็นกับตาแล้วนะคะว่าเพิ่นเขียนว่าสะพานสัตว์ข้ามนะคะ ถ้าสัตว์ตัวไหนข้ามได้น่า น่าจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานเช่นประเภทงูลิงกิโจกิปอม หรือว่าตัวลิงตัวแลนอะไรสัตว์ที่สามารถไต่ปีนไต่ได้นะคะ ถ้าเป็นช้างเป็นเสือนี่ ก็ <laughs> น่าจะปีนไม่ได้นะ เสือนี่ไม่แน่อาจจะปีนได้เนาะพี่ๆ เอฟ ซีทุกท่านนะคะ ขนาดต้นไม้ยังขึ้นได้นะคะนะคะ อันนี้คือเพิ่นเขียนไว้ตรงๆเลยนะคะว่า สะพานสัตว์ข้ามนะคะ ซึ่งจะมีทั้งแบบเขาเรียกว่า อ่าวัดความสูงของการบรรทุกสินค้าด้วย อาจจะใส่ของใส่อะไรก็ไม่ให้ใส่เกิน อ่าไม้เหล็กนั้นขึ้นไปเนาะ เพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ค่อนข้างคดเลี้ยว แล้วก็ลาดชัน แล้วก็คดไปคดมาแล้วค่ะเนาะพี่ เอฟ ซี ค่ะ แต่ก็ยอมรับนะคะ คนไทยเพิ่นสร้างถนนได้ดีมากๆนะคะ โค้งแต่ละโค้งเนาะ โค้งแต่ละโค้งนี่โค้งได้สวยโค้งได้งามมากๆเลยนะคะ โค้งได้แบบสวยงามจริงๆ บนเส้นทางนี้ใครผ่านไปผ่านมาอาจจะเห็นไร่สตรอเบอรี่ก็มีนะคะ ไร่สตรอเบอรี่ลูกมักลูกสตรอเบอรี่เพื่อเรียกว่าขายสตรอเบอรี่อร่อยมากนะคะ หวานฉ่ำนะคะ ทุกคนออกเปรี้ยวนิดๆ รสชาติแบบเขาเรียกว่าสามรสชาติเลยก็ว่าได้นะคะ ตีเวทซื้อกล่องละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ น่าประมาณสักครึ่งกิโลหรือว่า ไม่ถึงกิโลหรอกนะคะ แต่ว่าลูกโต สวยมากแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ตีแวะซื้อกินนะคะ นั่นแหละค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมนะคะ แวะซิมได้นะคะ จะเป็นไร่สตรอเบอรี่กว้างมากๆนะคะ แบบกินแบบเขาเรียกว่าสดๆเลยก็ว่าได้นะ นั่นแหละค่ะ นี่คือบรรยากาศบนท้องถนนหมายเลขสิบสองระหว่างเขาค้อมุ่งหน้าสู่อำเภอวังทองพิษณุโลกนะคะ ก็อย่างที่เห็นต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจีนะคะ ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวเนาะ ต้นไม้นี่บอกได้เลยอุดมสมบูรณ์นะคะ หนาวนี้ใครไปเที่ยวที่ไหนนะคะใครไปเที่ยวที่ไหนบอกด้วยนะคะแต่ตีเองนะคะว่าปีใหม่นี้จะเข้าไปหาน้องใจนะคะดูถนนเมืองไทยและบรรยากาศนะคะถนนสุดจะสะดวกสบายและตัดผ่านป่าตัดผ่านภูเขาตัดผ่านหมู่บ้านนะคะแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชน เป็นเส้นทางเชื่อมต่อจังหวัดต่อจังหวัดนะคะถนนเส้นนี้จะเริ่มมาตั้งแต่นู่นไกลๆนู่นละค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ แต่ก็ไปถึงพิษณุโลกจังหวัดตราดนู่นน่าจะออกอ่าสู่ชายแดนลาวนะคะแล้วก็ช่วงถ้าพูดถึงว่าไปทางปราจีนบุรีก็เป็นถนนหมายเลขสิบสองอยู่นะปราจีนบุรีเนอะ อ่ามุกดาหารนะคะจุดเชื่อมต่อระหว่างปราจีนบุรีกับมุกดาหารนี้เป็นช่วงเขาขาดที่มีบรรยากาศคล้ายๆเหมือนเมืองนอกเป็นภูเขาคล้ายๆเหมือนแบบเรามองผิวเผินเหมือนภูเขาน้ำแข็งนะคะทุกคนแต่ละช่วงแต่ละจุดแต่ละพื้นที่โอ้อันนี้นะคะพี่พีเอฟซีเห็นไหม สะพานลอยนะคะสะพานลอยอันนี้คือสะพานลอยคนนะคะและอ่าว่าสัตว์เดินข้ามได้ไหมได้ค่ะตอนนั้นตีไปที่อ่าโคราชเนาะเห็นเห็น เห็นสัตว์เดินข้ามคือประเภทหมาแมวนะคะขึ้นไปเจ้าถิ่นตีก็จะเจมตอนตีถ่ายรีวิวถนนอยู่ตีเห็นเจ้าถิ่นเพิ่นขึ้นไปตีก็ลงมานะคะนั่นแหละค่ะจะมี แบบขนาดหมาแมวยังรู้จักเดินข้ามสะพานลอยเลยนะคะอยู่ที่เมืองไทยนะคะนั่นแหละค่ะ อันนี้พูดเรื่องจริงนะคะไม่ใช่ไม่ได้เปรียบเทียบใส่คนนะอันนี้คือพูดเรื่องจริงนะตอนที่ตีไปที่ อ่าอะไรเขาเรียกว่าอยู่ที่โคราชนะคะทุกคนอำเภอศรีดานะคะตอนนั้นไม่เชื่อสามารถไปค้นดูคลิปหลังๆตีได้นะคะซึ่งตีถ่ายรีวิวถนนหนทางอยู่ทีนี้ก็มี สัตว์หมานะคะทุกคนเดินขึ้นไปบนสะพานลอยนะคะอยู่ที่เมืองไทยยอมรับนะคะขนาดประเภทหมาประเภทแมวยังต้องข้ามสะพานลอยเลยนะคะ ไม่นับภาษาอะไรกับสะพานลอยคนนะคะสะพานลอยสัตว์ก็มีนะคะนี่แหละค่ะบนถนนเส้นนี้หรือว่าหลายๆเส้นหรือว่าแม้กระทั่งบนถนนหมายเลขสามศูนย์สี่ไปทางปราจีนบุรีอ่ะตีก็เห็นแบบที่เป็นไม้เหล็กแบบนี้นะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นไม้เหล็กแบบนี้กั้นไว้เหมือนกันอันนั้นเพิ่งก็จะใส่ไว้เฉพาะ สัตว์เดินข้ามเหมือนกันแล้วก็ไว้วัดความสูงของการขนส่งด้วยหรือเปล่าเพราะว่าถนนเส้นนั้น ก็มีแบบเขาเรียกว่ามีรถขนส่งเยอะมากนะรถประเภทรถสิบล้อรถพ่วงนี่เยอะมากวิ่งกันเยอะมากแต่ถ้าพูดถึงถนนเส้นนี้มีเยอะไหมตีก็ว่ามีอยู่แต่ไม่เท่ากับถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะถนนเส้นนี้ตีก็เห็นอยู่แต่ก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะคะนั่นแหละค่ะแต่ค่อนข้างแบบถนนเส้นนี้ค่อนข้างที่จะคดเลี้ยวก่อนเส้นที่ตีพูดนะคะ อ่าจะเห็นแต่ช่วงนี้แหละค่ะช่วงตั้งแต่ เขาค้อนะคะ เขาค้อลงมา แต่ช่วงน้ำหนาวนี่จะไม่ค่อยเห็นรถขนส่งสักเท่าไหร่ ว่ามีก็มีค่ะ มีค่ะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าช่วงน้ำหนาวถนนก็ค่อนข้างแบบ อ่า บางส่วนก็จะเป็นสองเลน บางช่วงก็จะเป็นสามเลน จะไม่ค่อยมีสี่เลนนะคะ ช่วงน้ำหนาวเนาะ อันนั้นก็บนถนนหมายเลขสิบสองเหมือนกันนะคะ นั่นแหละค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ ก็ถ้าหากผิดพลาดประการใด ตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมานำเสนอสะพานลอยสัตว์ข้ามนะคะ แล้วก็อยากฝากคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ถึงมนุษย์ถ้ำนะคะ ที่อยากเห็นสะพานลอยอยู่ที่เมืองไทย ไม่ใช่มีแค่สะพานลอยคนเดินข้ามนะคะ เป็นสะพานลอยขับสัตว์ข้ามก็มี หรือว่าสะพานลอยที่ใช้เขาเรียกว่าสะพานลอยรถมอเตอร์ไซค์ข้ามก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแค่คนเดินข้ามนะ เนี่ยค่ะ แต่ขนาดบนเส้นทางหมายเลขสิบสอง ตั้งแต่เขาค้อมานี่ก็เห็นเป็น สามสี่ อันแล้วนะคะ ขนาดมีแต่ป่านะคะ บ้านคนนี่ก็ไม่ค่อยมี ถ้าส่วนใหญ่สะพานลอยนี่เพื่อนก็จะใส่ อ่า มีอยู่แหล่งชุมชนเนาะ อย่างเช่นหน้าโรงเรียนอย่างเงี้ย หน้าโรงเรียนหรือว่าสถานที่ที่สำคัญอย่างเช่นสถานที่ราชการต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นแหล่งชุมชนที่ค่อนข้างคนเยอะๆจะข้ามถนนนะคะ การที่สร้างสะพานลอยหนึ่งเพื่อนก็จะลดอุบัติเหตุการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนน้อยลงนะคะ สร้างความสะดวกสบายให้ผู้ใช้รถใช้ถนนแล้วก็ อ่า สร้างความสะดวกสบายให้กับผู้คนที่แบบเดินข้ามถนนไม่ต้องรอรถผ่านอะไรไม่ต้องรอรถอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะนะคะ เราก็ข้ามสะพานลอยด้วยนะคะ ข้ามสะพานลอยขึ้นไปบนสะพานลอยก็ไม่ใช่ว่าบรรยากาศไม่ธรรมดานะ สวยมากงามมากโดยเฉพาะช่วงรถติดๆอย่างเงี้ย โห บรรยากาศนี่ดีมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้โอ้โหมาจุดนี้นะคะ ยิ่งสวยเลยนะคะ เส้นทางลงไปค่ะ ลงเขานะคะ นี่คือเส้นทางลงเขา ขึ้นเขาลงเขาแล้วก็จะมี อ่า สะพานสัตว์ข้ามนะคะ อันนี้ก็เป็นสะพานให้สัตว์ข้ามนะคะ หรือว่าจะเป็น อ่า สิ่งที่เรียกว่าไม้เหล็กที่วัดความสูงเพื่อเรียกว่าอะไรตีเองก็ไม่รู้ใครที่รู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ ตีถามแฟนตีว่าตีแฟนแฟนตีก็ว่าไม่รู้รู้แต่ว่าเพิ่นเขียนว่าสะพานนั้น ให้สัตว์ข้ามแค่นั้นค่ะ เป็นไม้วัดความสูงของ อ่า การขนส่งจริงไหมเนาะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านหลายคนอาจจะสงสัยเนี่ยแต่ตีเองก็ยังสงสัยเลยนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยค่ะ บรรยากาศเป็นตาสะอ่อนเนาะ สวยงามอุดมสมบูรณ์ต้นไม้ใหญ่น้อยภูเขาไม่โล้นเลยนะคะ ภูเขาเต็มไปด้วยความเขียวขจีของป่าไม้เนาะ นั่นแหละค่ะโอเคนะคะทุกคนมาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะจากกันไปด้วยบรรยากาศบนท้องถนนจากเขาค้อมุ่งหน้าสู่อำเภอวังทองบอกได้เลยถนนเส้นนี้ลุ้นทุกจุดสวยงามทุกจุดนะคะดูรถค่ะต่อแถวกันมายาวเลยนะคะบ๊ายบายค่ะ